สวัสดีครับทุกๆคน ก็วอร์มด้วยท่าพื้นฐานจนเหนื่อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับผมอยากจะฝึกท่า kickflip นะถ้าไม่หมดแรงก็อาจจะ heelflip ด้วยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาฝึกท่าพวกนี้เลยนะครับเดี๋ยวมันอาจจะหายไปตอนนี้ก็ผมเจอเพนนีนะครับของใครไม่รู้นะครับไม่มีเจ้าของนะเพราะว่า ในนี้ก็ไม่มีคนนะครับ อาจจะลืมไว้เมื่อวานถ้าเป็นของใครนะไปรับได้ที่ร้าน YIM Skateboard แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้มาดูว่าท่า kickflip เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่ผมได้เล่นท่าพื้นฐานตรงช่วงแรกแล้วใช่ไหมครับ คือมันก็รู้สึกว่ามันมีแบบจุดเพี้ยนๆด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า kickflip จะได้หรือเปล่าแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ โอเค kickflip มันก็ได้ประมาณนี้นะครับยังมันเหมือนมันหายไปนะต้องบอกว่า kickflip เนี่ย ได้ไปแล้วนะครับได้แล้วก็หายได้แล้วก็หายหลายรอบแล้วนะครับเหมือนมันยังไม่อยู่เท้าเท้ามันยังจำไม่ได้แล้วอีกแป๊บนึงมันก็หายไปแล้วก็ไปจำ kickflip ที่อื่นมาใส่ปุ๊บมันก็เพี้ยนเพราะฉะนั้นมันต้องฝึกเยอะๆนะขาดการฝึกนะครับผม แต่ก็ ยังพอได้อยู่พอได้บ้าง <laughs> โอเคมาดูท่า heelflip heelflip น่าจะโอเคกว่า kickflip นะครับ เหนื่อยแล้วนะครับกับสองท่า kickflip กับ heelflip วันนี้นะครับ ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ยังดีก็ยังลงนะครับ อย่างที่บอกนะครับท่า heelflip ผมจะ รู้สึกมั่นใจกว่า kickflip นะครับ kickflip ในเวลาเล่นอาจจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวยังไงก็ต้องฝึกเรื่อยๆนะเพราะไม่งั้นมันก็จะอย่างที่บอกมันจะลืมนะครับ kickflip ได้จำได้เลย มันจะมีอยู่ครั้งนึงแบบเตะยังไงก็ลงนะโอเคยังไงก็อย่าขาดการฝึกนะครับพยายามอย่าทิ้งท่านะครับถ้าทิ้งท่ามันก็จะหายไปได้นะครับผม ก็จะเอามาคืนก็ต้องใช้เวลาเหมือนเดิมแต่ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่เพราะว่าผมเล่นอาทิตย์ละ2 วันวันละประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะครับมันก็อาจจะได้นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่ในช่วงนี้นะแต่ก็เล่นเพื่อสุขภาพไปแล้วกันนะครับ โอเค ก็ยังไงก็ลาไปเพียงเท่านี้นะเหนื่อยแล้วไม่ไหวครับเดี๋ยวก็ ปิดด้วย tre flip แล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วออกไปใช้ซะ bye bye